สวัสดีครับ วันนี้มามืดหน่อยนะครับเมื่อเย็นเนี่ย ไปทำธุระนอกสถานที่นึกว่าจะได้เปลี่ยนบรรยากาศมีฉากใหม่ๆมาสนทนากันบ้างนะครับแต่ว่าไปดูแล้วเนี่ยสภาพธรรมชาติสภาพสัญญาณไม่อำนวย ก็เลยมาสนทนากันยามค่ำก็แล้วกัน ถ้าจะจำได้ไม่กี่วันก่อนเนี่ยนะฮะผมพูดถึงพรรคการเมืองใหญ่ที่สุดภายใต้ สถานการณ์นี้หมายถึงภายใต้รัฐธรรมนูญชั่วคราวหรือรัฐธรรมนูญฉบับผ่านประชามติก็ตามเนี่ยนะฮะ ผมบอกว่าจะมีพรรคหนึ่งใหญ่กว่าเพื่อนนะแล้วทรงอำนาจ ผมเรียกว่าพรรคบูรพาพยัคฆ์ ไม่ต้องไปหานะครับในสารบบของกกตยังไม่มีชื่อพรรคนี้ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีใครคิดจะไปจดเป็นชื่อพรรคการเมืองแบบนี้ขึ้นมาหรือเปล่า แต่ก็ในเมื่อพรรคปฏิวัติประชาธิปไตยที่จับเอาไปใส่เรือนจำสิบห้าคนนั่นน่ะ ก็เป็นพรรคที่ไม่มีในสารบบกกตดังนั้นผมก็คิดว่าคงจะเป็นเรื่องที่หยิบมาสนทนากันได้ ชัดมาก วันนี้เมื่อมีข่าวว่า จะมีการแก้รัฐธรรมนูญชั่วคราว ให้ มีจำนวนสนชเพิ่มขึ้น จากเดิมเนี่ยไม่เกินสองร้อยยี่สิบ จะแก้เป็นไม่เกินสองร้อยห้าสิบ บวกอีกสามสิบที่นั่งว่าอย่างนั้น ฟังท่านนายกอธิบายท่านก็บอกว่า อยากจะให้ มาช่วยช่วยกัน พิจารณาออกกฎหมาย แล้วก็เที่ยวนี้ถ้าเพิ่มขึ้นอีกสามสิบเก้าอี้คงใช้ทหารเยอะหน่อยเพราะว่ามีเรื่องความมั่นคงมาก คุณวิษณุเครืองามในฐานะที่จะต้องเป็นนายท้าย คอยคุมเกมเรื่องกฎหมายให้รัฐบาลเนี่ยนะครับ ก็มาพูดต่อ บอกว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของความจำเป็นละ ที่จะต้องมีเข้ามาเพราะว่ามันมีกฎหมายลูก ที่เกิดขึ้นจากประชามติรัฐธรรมนูญผ่านแล้วเนี่ย ต้องมีคนมาช่วยกันทำทุกคนมีสิทธิ์พูดทุกคนมีสิทธิ์อธิบายฮะ แต่ประชาชนก็มีสิทธิ์ใช้วิจารณญาณ ผมยกตัวอย่างอย่างเงี้ยง่ายๆว่า ถ้าในระบอบประชาธิปไตย มีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง เป็นพรรคการเมือง แล้วรัฐบาลชุดนั้นบอกว่า มันมีกฎหมายสำคัญหลายๆฉบับที่จะเข้าสภา จำนวนสสที่มีอยู่ในสภาเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอกับภารกิจ ต้องการเพิ่มสสอีกสามสิบคนก็เลยจะแก้รัฐธรรมนูญ เพื่อให้ได้ตามนี้ ท่านว่าสภาพของรัฐบาลที่ประกาศอย่างนี้เนี่ยจะเป็นยังไง ส่วนตัวผมแล้วก็คิดว่า ยิ่งกว่าโจ๊ก ตำละเอียดแล้วโดนระเบิดฮะ เละยิ่งกว่านั้น เพราะผู้คนเขาจะโจษจันกล่าวขาน ว่าเอรัฐบาลนี้ประชาชนเลือกมาแล้ว แทนที่จะเร่งสร้างผลงานแทนที่จะแก้ปัญหา กลับมาหาแต่ช่องทางที่จะ สร้างประโยชน์โพดผลให้กับนักการเมืองด้วยกัน หาเรื่องจะเอาเก้าอี้มาแบ่งกันหาเรื่องจะเอางบประมาณแผ่นดิน มาให้กันเป็นเงินเดือนเป็นสวัสดิการ แล้วก็ไม่มีทางทำสำเร็จนะครับ กติกาบอกว่าสสต้องมีเท่าไหร่ในสภา มันก็ต้องทำงานต้องว่ากันไปอย่างนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งว่ารัฐบาลเลือกตั้งมีอายุสี่ปีเนี่ยนะ เข้ามาจะเอาช่วงไหนล่ะครับแก้รัฐธรรมนูญเพิ่มเก้าอี้ให้มีสส มากขึ้นอีกสามสิบที่นั่ง มันทำไม่ได้ แต่ระบบแบบนี้เนี่ยทำได้นะครับ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าขณะนี้เนี่ยนะฮะ คนในสังคมเนี่ย กำลังนั่งขบคิดเรื่องนี้กันอยู่หรือเปล่า ว่าที่กล่าวอ้าง ว่าจะมีเรื่องสำคัญมามากๆจะต้องมีคนมาช่วยกันเป็นสนชเพิ่มเนี่ย ถามจริงๆนะครับสนชที่ทำกันอยู่เดิมเนี่ยทำงานกันเป็นยังไง นี่ก็มีคนไปค้นข้อมูลมาบอกว่าเข้าประชุมกันเนี่ยนะครับ บางนัดเนี่ยก็กระปิบกระปลอย จำนวนน้อยแค่พอผ่านเส้นครึ่ง ให้ครบองค์ประชุมเนี่ยก็หลายนัด แล้วหน้าที่ของสภาเนี่ยนะครับถ้าในการเลือกตั้งสภาปกติ ก็คือนอกเหนือจากการทำงานนิติบัญญัติออกกฎหมายแล้วก็ต้องติดต่อติดตามตรวจสอบการทำงานของฝ่ายบริหาร และท่านดูสภาชุดนี้สิครับสนชเนี่ย มีกระบวนการติดตามตรวจสอบ ใดๆหรือไม่ นายกเข้าไปแถลงอะไรในสภาทีนี่อย่าว่าจะมีคนลุกขึ้นทักท้วงทวงถามเลยครับ แถลงเสร็จนี่ตบมือให้กันเกลียวด้วยซ้ำไป เพราะว่า ความสัมพันธ์ของนายกรัฐมนตรี กับสภาปัจจุบันนี้เนี่ย เป็นความสัมพันธ์กันแบบ คนแต่งตั้งกับคนได้รับการแต่งตั้งนะครับ นายกขึ้นไปยืน บนบัลลังก์ที่จะแถลงอะไรในสภานั่นนะ สมาชิกสนชนั่งเนี่ยเขารู้สึกเหมือนกันหมดนะครับว่านั่นคือผู้มีพระคุณ แต่งตั้งพวกเรามา แล้วไม่ใช่เป็นผู้มีพระคุณแต่งตั้งอย่างเดียวนะครับเป็นผู้มีอำนาจจะให้คุณให้โทษ ในการจะไปต่อเป็นสวสรรหา นี่คือสภาพความเป็นจริง ดังนั้น จะบอกว่าเอามาช่วยงานเนี่ย ผมก็นึกไม่ออกว่ามีงานอะไรที่จะต้องช่วย ก็ที่ทำกันอยู่นี่นะครับ ไปกันเรื่อยๆ ไม่ต้องมีอะไรออกแรง ผมเห็นสนชเนี่ยออกแรงมากสุดก็คือออกแรงจะเอาคำถามพ่วง และตอนนี้ออกแรงจะให้สวเสนอชื่อนายกได้ อย่างเงี้ยครับ ในขณะเดียวกันรัฐบาลแม้แต่ตัวนายกเองเนี่ย ผมก็เห็นท่านพูดหลายหนนะครับ ท่านยกว่าสภาชุดนี้เข้ามาแล้วผ่านกฎหมายไปแล้วหลายร้อยฉบับเห็นไหมนี่คือผลงาน พวกที่เลือกตั้งเนี่ยอยู่เวลาเท่าๆกันเนี่ยทำไม่ได้เหมือนท่านอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้ามองจากมุมนี้เนี่ย ก็เท่ากับว่ารัฐบาลกำลังอธิบายว่าสภานี้ที่ทำกันอยู่เนี่ยศักยภาพสูงมากพิจารณากฎหมายฉับไวรวดเร็ว แล้วจะต้องตั้งเพิ่มทำไม ถามไปถามมาเนี่ยนะครับ ก็พบว่า เหตุผลทั้งที่ท่านนายกก็ดีรองวิษณุก็ดีอธิบายเนี่ย มันไปไม่ได้ในข้อเท็จจริงไงครับ เมื่อเอาความจริงเข้าไปจับเนี่ย มันก็เห็นว่า ไม่ใช่คำอธิบาย ทีนี้ผมก็เสนอวิธีคิดแบบผมว่า จริงๆเรามองเรื่องนี้ไม่ยาก เพราะพอท่านนายกพูดเมื่อวานเนี่ยนะฮะสนชก็ขานรับทันทีบอกว่ากระบวนการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย ภายในหนึ่งเดือนจบ หนึ่งเดือนจบนับจากนี้ก็จบสิ้นกันยาสิ้นกันยาเกิดอะไรขึ้นครับก็ข้าราชการเกษียณอายุกันพอดีไงครับ แล้วสิ้นกันยานอกจากเกษียณอายุแล้วเป็นอะไรอีกก็เป็นเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายจบสิ้นกันพอดีไงครับ ดังนั้นเพิ่มสามสิบเก้าอี้เนี่ย ผมเชื่อว่า ในทางความเป็นจริงก็คือ เอาไว้รองรับ บรรดาคนที่เพิ่งเกษียณอายุราชการ ใครที่ไม่อยากจะรีบกลับบ้านเลี้ยงหลานก็เอา นั่งกันสักพักนี่ แล้วก็เอาไว้ปลอบใจซับน้ำตา คนที่พลาดหวังจากการแต่งตั้งโยกย้าย เพราะตำแหน่งสำคัญสำคัญมันมีจำกัดนะฮะบางตำแหน่งแคนดิเดตสองคนสามคนสี่คนมันก็ต้องมีคนอกหัก ก็เอาไปเก้าอี้สนช หรือกระทั่ง ช่วงทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญ ใครออกแรงใครพยายามช่วยเหลือเกินให้รัฐธรรมนูญผ่านให้ได้นี่นะฮะ ยังไม่มีเก้าอี้นั่งก็มีสิทธิ์ลุ้น สามสิบตัวที่จัดให้เข้าไปใหม่ ผมไม่ได้มองโลกในแง่ร้ายนะครับผมยืนยันหลายครั้งแต่ผมชอบมองโลกในแง่ของความเป็นจริง ว่ามันคืออะไร ทีนี้ เป็นเรื่องที่สังคมไทยต้องคิดเหมือนกันนะครับว่า สถานการณ์แบบที่กำลังเป็นอยู่เนี่ย เรา จะไม่คิดอะไรกันเลย เราจะไม่ เอามาวิเคราะห์วิจารณ์อะไรกันทั้งสิ้น ผู้มีอำนาจบอกว่ายังไงก็เชื่อไปตามนั้นหรือว่า มันต้องเริ่มติดตามเรื่องนี้ แล้วก็ทบทวนกันให้ดีนะครับ ว่าเราเนี่ย ปฏิเสธหรือตั้งกำแพงกับระบบเลือกตั้ง คำว่าเราเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคนไทยทุกคนนะครับแต่ว่าจำนวนส่วนหนึ่งละมีแน่ บอกว่านักการเมืองมันชั่วช้านักการเมืองมันไม่ได้คุณภาพไม่ได้มาตรฐานนี่นะครับ เราไม่เอาระบบนี้ แต่ว่าเราเนี่ยยอมโดยดุษฎีกับ ระบบที่ไม่ได้มาจากการ คือเขาจะทำอะไรก็ได้จะอธิบายยังไงก็เชื่อ จะหยิบจะจับอะไรไปตั้งไปวางตรงไหน ได้ทั้งนั้นเชิญตามสบาย เราจะไปกันอย่างนี้จริงๆเลยครับแล้วถ้าเราจะไปกันแบบนี้เนี่ยเป้าหมายที่เราจะไปเนี่ยมันใช่ประชาธิปไตยนะฮะ ผมเห็นว่า สิ่งที่กำลังปรากฏอยู่ตรงหน้าเนี่ย คือตัวตอกย้ำคำอธิบายของผมว่า พรรคใหญ่ที่สุดเนี่ย คือพรรคบูรพาพยัคฆ์ ใหญ่ถึงขั้นว่าแก้รัฐธรรมนูญเพิ่มเก้าอี้ให้พรรคพวกในสภาได้ แล้วหลังจากนี้นะครับ พอมีการบังคับใช้รัฐธรรมนูญ สมมุติว่าไปถึงคำกฎหมายลูก เสร็จสรรพเรียบร้อยเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งเลยนะครับ ยังมีอะไรให้น่าดูชมกันอีกหลายเรื่อง ที่พรรคบูรพาพยัคฆ์เขายังจะทำได้ อย่าลืมนะครับ ในระหว่างร่างกฎหมายลูกกฎหมายลูกเสร็จแล้วในระหว่างการเลือกตั้งหลังการเลือกตั้งจนกว่าจะมีครม.ใหม่เนี่ยมาตราสี่สิบสี่ยังอยู่ แล้วมาตราสี่สิบสี่วันนี้เนี่ย ก็มีการเอามาใช้ เพื่ออุดช่องโหว่หรือเติมเต็มหรือ พยายามที่จะเคลียร์ปัญหาที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้บัญญัติออกไปแล้วเป็นประเด็นให้คนเกิดความรู้สึก วิพากษ์วิจารณ์ ไม่เห็นด้วยสุ่มเสี่ยงที่จะไปสู่ความขัดแย้ง มาตราสี่สิบสี่นี่ คอยทำหลายเรื่องแล้วนะครับเรื่องการศึกษาเรื่องเรียนฟรี ล่าสุดก็เรื่องศาสนา ก็เท่ากับว่า ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีมาตราสี่สิบสี่เป็นพี่เลี้ยงอยู่อีกทีหนึ่ง ทีนี้มาตราสี่สิบสี่นี่ใช้โดยคนคนเดียว พูดให้ถึงที่สุดก็คือมีคนคนหนึ่งเนี่ยเป็นพี่เลี้ยง รัฐธรรมนูญ จะออกกฎหมายบัญญัติปรับแก้เนื้อหาสาระยังไง ก็ทำกันได้ ผมตั้งหัวข้อไงครับ ว่าพรรคบูรพาพยัคฆ์กว่าจะรู้เดียงสาของสังคมไทยแล้วมีเครื่องหมายคำถาม ก็หมายความว่า กว่าที่สังคมไทย จะเข้าใจและรู้สึก ว่าเรากำลังเจออะไรอยู่เนี่ย ก็ต้องให้พรรคบูรพาพยัคฆ์เนี่ยเขาทำอะไรออกมามากๆหรือมากจนแค่ไหน ผมไม่ได้บอกว่าเราจะต้องออกไปเผชิญหน้า หรือออกไป กดดัน ทำให้เกิดสถานการณ์ที่เป็นปัญหาไม่ใช่นะครับ แต่ผมกำลังบอกว่า คนไทยทั่วๆไปเนี่ย เราจะปล่อยให้ทุกอย่างเกิดขึ้นและเป็นไปผ่านไปวันๆเนี่ยไม่ได้ครับ ผมยอมรับเป็นครั้งที่ร้อยฮะ ว่าสถานการณ์เรื่องประชาธิปไตยในประเทศไทยยังต้องใช้เวลาครับ แต่ถ้าเราตื่นตัวเราสนใจเราเอาประเด็นที่มันเกิดขึ้นมาขบคิด มาวิเคราะห์ เอาความจริงเอาหลักการเข้าไปกำกับเนี่ยเวลาที่ต้องใช้มันก็จะน้อยลงแล้วถ้าใช้เวลาในการที่จะ เรียนรู้ประชาธิปไตยน้อยลงเนี่ยมันก็เท่ากับความเสียหายที่จะเกิดขึ้นเนี่ย มันก็น้อยลงตามไปด้วย ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ อย่างน้อยที่สุดเนี่ย เรื่อง จะมีเก้าอี้สนชเพิ่มขึ้นอีกสามสิบเก้าอี้เนี่ยก็แน่นอนนะฮะ เงินเดือนเฉพาะตัวคนหนึ่งก็แสนกว่าบาท เบี้ยประชุมอีกสวัสดิการโน่นนั่นนี่ ค่าตอบแทนผู้เชี่ยวชาญค่าตอบแทนเลขาที่ปรึกษา ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจำนวนมากมายเหลือเกินนะฮะท่านก็ไปเอาลูกเอาเมีย มารับเงินเดือนมารับค่าตอบแทนในส่วนนี้ นี่คือค่าใช้จ่ายของแผ่นดินที่เป็นภาษีอากรของประชาชนก็ต้องเอาไปจ่าย ก็ทำไงได้แหละครับ ก็พรรคพวกของท่านท่านผู้มีอำนาจท่านไม่มีเก้าอี้นั่งกันนี่ ท่านอกหักท่านผิดหวังไม่มีอะไรปลอบใจก็เอากันอย่างนี้แหละครับ เรา กำลังจะเดินหน้า ไปสู่ระบบการเมืองที่ดีกว่า ใครๆเขาก็พูดอย่างนั้นนะครับเพราะเขาใช้คำว่าปฏิรูป แต่เท่าที่ผมเห็นนี่นะฮะ มันมีหลายเรื่องที่ต้องกลับไปปฏิสังขรณ์กันเยอะเลยนะครับ แล้วก็ยังไม่รู้ว่า ต่อไปข้างหน้า จะเลยเถิดกันไปถึงไหน ผมมีประเด็นที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็อยากจะเอามาแลกเปลี่ยนก็คือว่า วันสองวันเนี่ยมันมีข่าวใหญ่อยู่เหมือนกัน เป็นเรื่องสังคม ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยเฉพาะนครบาลเนี่ยเขาหึ่มห้ำแล้ว เขาจะเข้าไปจัดการไปดำเนินคดีกับกลุ่มชายฉกรรจ์ที่รวมตัวกันตามลานกีฬาต่างๆในกรุงเทพแล้วก็จัดให้มีคนชกกัน ตั้งชื่อว่าชมรมไฟท์คลับไทยแลนด์ อันนี้ก็เหมือนหนังฝรั่งที่แบรดพิตต์กับเอ็ดเวิร์ดนอร์ตันแสดงกันนะครับที่ไปต่อยกันตามถนนเนี่ยนะฮะ เจ้าหน้าที่บอกผิดกฎหมาย จะต้องจัดการ ดำเนินคดีให้ได้ ฝ่ายของผู้จัดเนี่ยเขาไปออกโทรทัศน์เขาก็บอกว่าเขายืนยันจะทำต่อ เจ้าหน้าที่เห็นดังนั้นก็ขู่สำทับอีกทีนึงบอกว่าอย่าฝ่าฝืนก็แล้วกันจะดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดเนี่ยนะฮะ ผมเองก็อยู่ในโลกออนไลน์ก็เห็นคนแชร์มาก็เปิดเข้าไปดูบ้าง ไอเราเนี่ยพื้นฐานก็เป็นคนชอบมวยนะครับ ก็ไปเห็นเขาชกกันเนี่ย อ่ะผมพูดตรงๆนะในความรู้สึกผมนะฮะ ผมว่ามันก็เป็นวิธีคิดที่นักเลงดีนะครับแล้วการปฏิบัติต่อกันของคู่ชก หรือของฝ่ายที่จัดการการชกกันเนี่ย ก็ดูเป็นสุภาพบุรุษ นี่สายตาผมผมมองอย่างนี้นะ แต่มันมีความน่าเป็นห่วงอยู่ฮะก็คือเรื่องอันตราย เพราะว่าพื้นเป็นพื้นพื้นปูนนะครับเตะถีบกันไปกระเด็นหัวฟาดหรืออะไรต่างๆเนี่ยอันเนี้ย น่าห่วง ส่วนว่ามันจะผิดกฎหมายหรือไม่อย่างไรเนี่ย อันนั้นให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ก็แล้วกัน สิ่งที่ผม อยากจะหยิบยกมาสนทนาจากปรากฏการณ์ไฟท์คลับไทยแลนด์นี่ก็คือว่า เราเห็นไหมครับว่าสังคมมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา สมัยโบราณเนี่ยนะครับเขาชกมวยเขาคาดเชือกกัน แล้วก็ชกกันตามงานวัดลานบ้านลานดิน ก็ชกกันทั่วไปแหละครับสมัยนายขนมต้มนุ่น ต่อมาก็ ทำเป็นระบบมวยมาตรฐานจากคาดเชือกก็ใส่นวม ขึ้นเวทีมีผืนผ้าใบ ชกกันแรกๆก็เป็นกีฬา ทำไปทำมาก็มีเรื่องของการพนัน จากการพนันขันต่อว่าใครแพ้ใครชนะ ก็ไปไปไกลถึงธุรกิจที่จะมาจ้างล้มมวย ทำให้เปิดเกิดเป็นธุรกิจนอกระบบกัน วงการมวยเมืองไทยก็มีรุ่งโรจน์ซบเซา รุ่งริ่งร่วงโรยและเติบใหญ่ ก็เป็นวัฏจักรมาแบบนี้ มาถึงจุดนี้ก็เป็นจุดที่ หนุ่มๆเข้าไปต่อยกันริมถนนขึ้นมาอีก ถ้ามองไปแล้วก็บอกว่าเอามันก็คล้ายตั้งแต่สมัยนายขนมต้มนี่ ก็เขาก็ต่อยกันกลางลานกลางแจ้งมันจะมีปัญหาอะไร นี่แหละครับ คือความแปรเปลี่ยนกลับกลายของปรากฏการณ์ทางสังคม มันไม่มีอะไรหยุดนิ่งอยู่กับที่ บางอย่างเหมือนกับกำลังเดินไปข้างหน้า แต่หันไปหันมาก็บอกอ้าวมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตเมื่อหลายสิบหรือเป็นร้อยปีมาก่อน บางอย่างก็ดูเหมือนว่ากำลังถอยหลัง แต่ดูไปดูมาก็เอ๊ะ หรือว่า นี่กำลัง สร้างอนาคตที่ดีกว่ากันแน่ ถ้าเถียงกันเวลาสั้นๆเนี่ยเถียงกันยังไงก็ไม่จบ ผมก็เลยสรุปอย่างนี้ดีกว่า ว่าภายใต้สภาวะสังคมที่มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันไม่มีใครหรืออำนาจไหนหรอกครับ ที่ไปหยุดสังคมให้อยู่กับที่ได้เนี่ยมันไม่มี หรือที่พยายามจะดึงลากถอยหลังผิดทิศผิดทางเนี่ย มันก็เป็นเรื่องทำไม่ได้ ถ้าใครเข้ามามีอำนาจ แล้วก็คิดว่า สังคมนี้บ้านเมืองนี้มันยุ่งยากนัก ก็ล็อกแช่แข็งให้มันอยู่กับที่ หรือ ถอยหลังไปสัก สามสี่สิบ ปี ให้ค่อยๆเดินต่อแตะต่อแตะมาใหม่ นี่แหละ คือการแก้ปัญหา ผมว่าท่านกำลังคิดผิดนะครับ ถ้าชาวบ้าน ตาสีตาสาคนเล็กคนน้อยธรรมดาคิดผิดเนี่ย ก็เป็นเรื่องน่าห่วงใยแต่ว่า ผล สัญญาณไม่ค่อยดีนะครับมันมีฝนตกในบริเวณที่ผมกำลังออกอากาศอยู่ เมื่อกี้น่าจะมาถึงว่า ใครที่จะดึงรั้งสังคมให้หยุดเอาไว้นี่นะครับมันมันทำไม่ได้จริงๆฮะ มัน เข้าสู่สถานการณ์ที่ ทุกอย่างมันเป็นพลวัต มันมีการเคลื่อนไหว มันมีความเปลี่ยนแปลง ดังนั้น สิ่งที่กำลัง คิดกันอยู่คุยกันอยู่เนี่ยนะครับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยถ้าเอาไปทาบก็คล้ายปีสองหนึ่งมากที่สุดแต่ท่านคิดดูก็แล้วกันเอาสองห้าห้าเก้าลบสองห้าสองหนึ่ง เราถอยหลังไปกี่ปี และถ้าคิดว่าวิธีแบบนี้มันสำเร็จเนี่ย ผมว่าต้องคิดใหม่ เนี่ย ยกตัวอย่าง อะไรนะฮะ ไฟคลับไทยแลนด์ มาเกี่ยวกับเรื่องเหมือนเหมือนจะการเมืองได้ยังไงก็ไม่รู้ จริงๆผมแยกกันนะครับ Fight Club Thailand ก็บอกแล้วอย่างที่ผมเห็นน่ะ คือวิธีคิดนักเลงดีครับแต่ว่าวิธีปฏิบัติเนี่ยมันก็มีหน้าห่วงอยู่เรื่องอันตรายก็ไม่ก้าวล่วงทั้งฝ่ายเจ้าหน้าที่ทั้งฝ่ายคนจัดนะครับ ผมก็ในฐานะที่เขาโพสต์คลิปกันผมก็ไปเห็นก็พูดไว้แบบนี้ แต่ เรื่อง จะแก้รัฐธรรมนูญตั้งพวกไปเป็นสนชเพิ่ม หรือเรื่องจะ ให้สวโหวตเสนอชื่อนายกคนนอก หรือเรื่องที่จะพาบ้านเมืองย้อนหลังกลับไปเนี่ยผมไม่ยุ่งไม่ได้ฮะ เป็นสิทธิ์ของผมและเป็นหน้าที่ของประชาชนด้วย ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ทักทายกันมานะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ